ห้องพิจารณาคดีศาลจังหวัดบุรีรัมย์ ทนายความทั้งสองฝ่ายยืนประจันหน้ากันณหน้าบัลลังก์ในคดีที่ทนายสมศักดิ์แห่งสำนักงานสมศักดิ์ทนายความ เป็นทนายความจำเลย ซึ่งคดีนี้โจทก์ร้องขอให้ศาลมีคำสั่ง ให้เจ้าพนักงานบังคับคดียึดสิทธิครอบครองที่ดินมือเปล่า ซึ่งไม่มีเอกสารสิทธิของจำเลย มาขายทอดตลาดเพื่อชำระหนี้ตามคำพิพากษา แต่ตามข้อกฎหมาย ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 301 วงเล็บ 5 บัญญัติว่า ทรัพย์สินที่โอนกันไม่ได้ตามกฎหมาย ย่อมไม่อยู่ในความรับผิดแห่งการบังคับคดี การไต่สวนและข้อต่อสู้ทางกฎหมาย ทนายโจทก์เริ่มต้นซักถามพยาน ท่านเบิกความว่าที่ดินแปลงนี้จำเลยเข้าครอบครองทำประโยชน์มาหลายสิบปีใช่หรือไม่ พยานโจทก์ตอบ ใช่ครับ มีการปลูกมันสำปะหลังและสร้างบ้านพักเล็กๆ อยู่ ทนายโจทก์ และแม้จะไม่มีโฉนด แต่สิทธิครอบครองนั้นก็มีมูลค่า สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้ในพื้นที่ใช่หรือไม่ พยานโจทก์ ใช่ครับ ในฐานะชาวบ้านเราถือว่าสิทธินี้มีค่า สามารถโอนมือกันได้ ทนายสมศักดิ์ลุกขึ้นถามค้านทันทีด้วยเสียงที่สุขุมแต่เฉียบขาด เรียนศาลที่เคารพ คำว่าโอนมือกันได้ ตามที่พยานเบิกความนั้น เป็นการโอนในลักษณะสิทธิส่วนบุคคล ที่ใช้ยันกันได้ ระหว่างผู้โอนกับผู้รับโอนเท่านั้นใช่หรือไม่ ท่านทราบหรือไม่ว่า การโอนสิทธิครอบครองลักษณะนี้ ไม่สามารถทำเป็นหนังสือ และจดทะเบียนการได้มาต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ให้มีผลบริบูรณ์ตามปพพมาตรา 1299 ได้ พยานโจทก์ลังเล อันนี้ไม่ทราบครับ ทราบแค่ว่าซื้อขายกันได้ ทนายสมศักดิ์หันไปทางบัลลังก์ ที่ดินมือเปล่าที่ไม่มีเอกสารสิทธิ เป็นทรัพย์ที่โอนกันให้บริบูรณ์ไม่ได้ตามกฎหมาย เมื่อการโอนกรรมสิทธิ์ไม่สมบูรณ์ และไม่มีบทบัญญัติใดให้เจ้าพนักงานบังคับคดี สามารถโอนสิทธิครอบครองนี้แก่ผู้ซื้อจากการขายทอดตลาดได้ โจทก์จึงไม่มีสิทธิ์ร้องขอให้ยึดทรัพย์ที่ไม่อยู่ในความรับผิดแห่งการบังคับคดี ตามปวิพมาตรา 301 วงเล็บ 5 ครับ ทนายโจทก์โต้ตอบ แม้จะโอนกันไม่ได้โดยสมบูรณ์ แต่การที่ศาลไม่อนุญาตให้ยึดทรัพย์ลักษณะนี้มาขาย จะเป็นการเปิดช่องให้ลูกหนี้ที่ไม่สุจริต สามารถใช้ที่ดินมือเปล่าเป็นเกราะป้องกันการบังคับคดีได้หรือไม่ ที่ดินนี้ยังมีราคามูลค่าที่ควรนำมาเฉลี่ยชำระหนี้ให้โจทก์ได้สิ ทนายสมศักดิ์ลุกขึ้นอีกครั้ง การบังคับคดีต้องเป็นไปตามตัวบทกฎหมายอย่างเคร่งครัด การตีความขยายความจนขัดแย้งกับหลักการที่ว่า ทรัพย์สินที่โอนกันไม่ได้ตามกฎหมาย ย่อมไม่อยู่ในความรับผิดแห่งการบังคับคดี จะเป็นการกระทำที่เกินเลยอำนาจของเจ้าพนักงานบังคับคดี และเป็นการฝ่าฝืนเจตนารมณ์ของกฎหมายครับ หากโจทก์ต้องการให้บังคับคดีได้ ต้องไปเรียกร้องให้มีการแก้ไขตัวบทกฎหมาย ไม่ใช่ร้องขอให้ศาลตีความโดยมิชอบครับ บทสนทนาหลังการไต่สวน หลายวันต่อมาที่สำนักงานทนายสมศักดิ์ทนายความ สิชาเลขาของทนายสมศักดิ์ถามขึ้นขณะจัดแฟ้ม ทนายคะ คดีที่ดินมือเปล่าที่บุรีรัมย์โจทก์จะอุทธรณ์ไหมคะ ทนายสมศักดิ์จิบกาแฟ คงยากสิชา ข้อกฎหมายมันชัดเจนขนาดนั้น สิทธิครอบครองมันใช้ยันกันได้แค่ระหว่างบุคคล แต่ถ้าจะเอามายึดขายทอดตลาดเพื่อเปลี่ยนมือโดยสมบูรณ์ตามกฎหมาย มันทำไม่ได้ กฎหมายมันล็อกไว้ที่มาตรา 301 วงเล็บ 5 ชัดเจน สิชา แสดงว่าเราชนะคดีนี้แล้วใช่ไหมคะ ทนายสมศักดิ์ เราไม่ได้ชนะคดีหลักเรื่องหนี้สิน แต่เราชนะการต่อสู้ในชั้นบังคับคดีทำให้ลูกความของเราไม่ต้องเสียที่ทำกินที่เขาครอบครองมานานเพราะว่าการยึดที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนั่นเอง วันอ่านคำสั่งศาลคือเดือนหน้า เตรียมเอกสารให้พร้อมนะคำพิพากษา 2 เดือนต่อมา ณ ห้องพิจารณาคดี องค์คณะผู้พิพากษาอ่านคำสั่ง พิเคราะห์แล้วเห็นว่าที่ดินมือเปล่าซึ่งไม่มีเอกสารสิทธินั้น เป็นทรัพย์สินที่โอนกันให้บริบูรณ์ไม่ได้ตามกฎหมาย ย่อมไม่อยู่ในความรับผิดแห่งการบังคับคดี ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 301 วงเล็บ 5 จึงมีคำสั่งให้ยกคำร้องของโจทก์ค่าฤชาธรรมเนียมให้เป็นพับ ข้อคิดสอนใจ การต่อสู้คดีในศาลไม่ใช่เพียงการนำเสนอข้อเท็จจริงเท่านั้น แต่คือการใช้ความรู้และปัญญาทางกฎหมายที่แหลมคม เข้ามาพิเคราะห์และหยิบยกบทบัญญัติที่ถูกต้อง เพื่อปกป้องสิทธิของลูกความให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของกฎหมาย โดยไม่มีการบิดเบือน แม้แต่สิทธิที่ดูเหมือนจะไม่มีค่าทางเอกสาร ก็ยังสามารถได้รับการคุ้มครองด้วยกฎหมายได้ หากทนายความมีความรอบรู้ และมีปฏิภาณที่ยอดเยี่ยมในการโต้แย้ง